กลับมาแล้วค่ะ กับเทรนด์การตลาดออนไลน์ 2023 ที่สรุปมาให้แล้วนะคะ รู้ก่อนทำก่อนนะคะ มีโอกาสที่จะปังก่อนค่ะ ปีนี้นะคะ ออนไลน์ห้ามหน่อมแนมห้ามเป็นมือใหม่ นะคะ ไม่มีเวลาพอที่จะมาเป็นมือใหม่แล้วนะ ดังนั้นวันนี้เนี่ยมาติดตาม Skill Up กับครูเฟิร์นนะคะ ในรายการ Skillupplus Variety ก็จะมีเรื่องราวดีๆนะคะ ไม่ว่า จะเป็นข่าวสารแล้วก็เทคนิคต่างๆมาฝากกัน นะคะ เป็น part 2นะคะ ขออนุญาต ต่อจากอันเมื่อกี้นี้นะที่รักทุก คน เป็นอย่างไรบ้างนะ เดี๋ยวขอเช็คก่อนนะคะแป๊บ หนึ่ง ได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวนะคะ ขอเช็ค เสียงแป๊บหนึ่งนะคะ มาหรือยัง เอ่ยอะ เสียงโอเคไหมคะ เสียงโอเคพิมพ์โอเคมานะคะ โอเคพิมพ์โอเคมาหน่อย พิมพ์โอเคมาหน่อย น่าจะได้แล้วนะ มาค่ะ สัญญาณชัดเจนนะคะ พิมพ์คำว่าโอเคมาเลยนะ พิมพ์คำว่าโอเคมาค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันนะคะ ตอนเมื่อกี้นี้ที่ค้างไว้นะคะ ก็คือ สิ่งที่คนทำออนไลน์จะต้องโฟกัสในการทำการตลาด ปีนี้นะคะ 2023 นะคะ นั่นก็ คือเรื่องของ 1 คือ Metaverse เนาะ Metaverse มาแน่นอนนะคะ ดังนั้นเนี่ยเตรียมตัวเรียนรู้ เพิ่มเติมกันได้แล้วนะคะ ว่า Metaverse เราสามารถ จะเข้าไปนะคะ เพื่อที่จะทำการตลาดอะไรได้บ้างนะคะ 2 การตลาด แบบอินฟลูเอนเซอร์การที่เรารู้จักคน ที่มีผู้ติดตามเยอะๆนะคะ หรือแม้แต่ กระทั่งตัวเราเองนี่แหละนะคะ เริ่มขึ้นมา สร้างตัวตนปั้นช่องนะคะ แล้วก็สร้างผู้ติดตามของตัวเองนะคะ ตัวนี้เนี่ย ก็จะยังคงเป็นหัวหอกทางการตลาด ที่สำคัญในการที่คุณเนี่ยจะเข้ามาทำธุรกิจบนออนไลน์ ไม่ว่าธุรกิจของคุณจะเป็นอะไร นะคะอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยนะคะยังสามารถ ไปต่อได้อีกตลอดทั้งปีแน่นอนนะคะรวม ไปถึงถ้าตัวเรานะคะที่เอา ตัวเราเองนะขึ้นมาเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะคะ คุณก็ต้องเริ่มต้นขึ้นมาสร้างตัวตนกันแล้วนะคะนะ3นะคะวันนี้เนี่ยการ ที่เรายิง ad เนี่ยการซื้อโฆษณามันจะ ค่อนข้างยากขึ้นเรื่อยๆนะคะการ เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายที่แม่นเนี่ยมันจะค่อน ข้างยากกว่าเมื่อก่อนเยอะนะคะเนื่องจากว่ามันจะมี กฎเรื่องของความเป็นส่วนตัวต่างๆเนาะซึ่ง อย่างที่เราเห็นกันอะไม่ว่าจะเป็น Apple ก็ ดีนะคะที่เรื่องมีเรื่องราวของสิทธิข้อมูลส่วนบุคคลเข้ามาทำให้คนที่ ซื้อโฆษณาเนี่ยไม่สามารถที่จะเก็บข้อมูล ของลูกค้าได้อย่างแม่นยำเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ ในการที่จะ target เป้าหมายลูกค้าแม่นๆนะคะดังนั้นวันนี้ สิ่งที่นักการ ตลาดหรือพวกเราที่ทำออนไลน์เนี่ย ควรจะต้องศึกษาเพิ่มนะคะก็คือ นอกจากการยิง ad แล้วเนี่ยเราอาจจะต้องไปดูว่ามัน จะมีวิธีการอื่นๆอย่างเช่นการตลาด0 บาทหรือจะมีวิธีการ เป็นอินฟลูเอนเซอร์เนาะการสร้างตัวตนอะไรพวกนี้ หรือและการเก็บข้อมูลลูกค้าอะไรพวกนี้ทำยังไง ที่จะมาทดแทนนะคะไม่หวังพึ่งแค่การยิง ad อย่างเดียวเพราะการยิง ad ซื้อโฆษณาเนี่ยมัน ก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์สำหรับ ทุกๆธุรกิจนะคะเพราะในบาง ธุรกิจเนี่ยลูกค้าเนี่ยเขาจะ มีช่วงเวลาในการตัดสินใจที่แตกต่างกันนะคะบางธุรกิจที่ คนไม่รู้จักมาก่อน มันคืออะไรวะ หรือคนยังมีความกลัวอยู่คนยังมีความระแวง อยู่แบบเนี้ยเขาก็จะต้องเห็นเราเนี่ยหลายๆครั้งถูกไหมคะเพราะฉะนั้นการยิง ad เนี่ยมันจะเป็นบทสรุป ให้กับทุกๆธุรกิจเหมือนกันไม่ได้นะคะดังนั้นเราจะต้องเตรียมตัวในการที่จะเรียนรู้ เรื่องใหม่ๆนั่นเองค่ะต่อไปข้อ4จ้า ข้อ4นะคะก็คือการโฟกัสจุดเล็กๆหรือจุดที่ทำให้ เกิดรายได้จริงบนออนไลน์อันนี้ก็ คือย้อนให้หน่อยนึงนะคะก็คือวันนี้ มันมีการทำออนไลน์มันมีหลายเรื่องมากมากอ่ะซึ่งถ้าเกิดเราอ่ะเอาเวลาของ เรานะคะไปทำในสิ่งที่จริงๆแล้วอ่ะมันไม่ ได้ทำให้เราเกิดรายได้นึกออกปะ เราไปทำในสิ่งที่มัน จะเสียเวลาตัวเรานั่นแหละนะคะเพราะฉะนั้นในปีนี้เนี่ยอยากให้โฟกัสกันมากๆว่าในอะไรกันแน่ที่เรา ทำแล้วว่ามันจะทำให้มันเกิดรายได้กลับมา หรือว่ายอดขายเนี่ยมันจะเพิ่มมากขึ้นจริงๆนะคะก็อาจจะต้องมาโฟกัสเรื่องนี้ ให้มากๆนะคะอันนี้ก็คือ เป็นข้อที่4นะต่อไปข้อที่5นะคะ อ้าวที่หายพิมพ์แล้วหายไปไหนวะ ข้อที่5เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงนะคะ เมื่อกี้พิมพ์ เราไม่ได้ record ไม่ได้ ข้อที่5คือประสบการณ์ของลูกค้า นะคะสำคัญกว่า SEO นะคะจริงๆเฟิร์น จะบอกว่ามันก็ไม่เชิงว่าสำคัญกว่าหรอกแต่ว่า จริงๆแล้วอะมันควรจะต้องทำไปด้วยกัน มากกว่านะคะในยุคแรกของการทำออนไลน์ ก็คือเราจะทำยังไงให้คนเห็นไลฟ์สดเราเยอะๆเห็นโพสต์เรามากๆถูกไหมคะ ต่อให้ขยันแค่ไหนวันละ10โพสต์ ไลฟ์วันละ10รอบนะแต่ถ้าคนเห็นน้อยเนี่ย เหนื่อยฟรีจริงไม่จริง คนเห็นน้อยคือเหนื่อยฟรีดังนั้นการทำ SEO ก็ดีนะก็คือการทำ keyword เนี่ย ให้คลิปของเรา ให้ช่องของเราให้โพสต์ของเราคนเห็นเยอะ หรือเทคนิคการตลาด0 บาทต่างๆเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คนที่เข้ามาทำ ออนไลน์ใหม่ๆคุณต้องไปเรียนรู้นะไม่ใช่แบบโพสต์ไปมั่วๆทำมั่วๆคือถ้าวันนี้เรารู้ เนี่ยมันทำให้เราไปได้ไวโอเคไหม ทีนี้ต่อมาในปีนี้นะคะประสบการณ์ของลูกค้านั้นนะก็สำคัญมากๆนะคะ หมายความว่าถ้า อะไรวะสะดุดอีกแล้วเหรอ สะดุดอีกแล้วเหรอเนี่ยเอ๊ะ น่าจะเป็นที่อะไรแล้วเนี่ย น่าจะเป็นที่อะไรแล้วเนี่ย คุณหน่อยสวัสดีค่ะ เสียงเป็นไงบ้างคะ เสียงหายสะดุดหรือยัง เป็นอะไรหนอ เดี๋ยวเช็คเสียงก่อนนะคะ 2 3 ที่สรุปมาให้แล้วนะ เช็คเสียงก่อนนะคะ หายแล้วใช่ไหมคะ โอเคค่ะ หายแล้วเนาะ <laughs> ฝากแชร์ด้วยนะคะ ขึ้นไลฟ์ใหม่อีกแล้ว ขึ้นไลฟ์ใหม่อีกแล้ว ประสบการณ์ลูกค้าสำคัญยังไงนะคะ อันเนี้ยเข้าใจง่ายๆเลย ถ้าวันนี้เราได้แต่หาลูกค้าใหม่อยู่เรื่อยอ่ะ มันก็คือคุณก็ต้องหาไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดประเทศ ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่าย ถูกไหม ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ ดังนั้นเนี่ยลูกค้านะคะ ไม่ใช่ แค่ให้ความสำคัญแต่กับลูกค้าใหม่เท่านั้น แต่เราจะต้องให้ความสำคัญ กับลูกค้าเก่าด้วยนะ ให้ความสำคัญ กับลูกค้าเก่าด้วยนะคะ ว่าทำยังไงให้ เขาประทับใจและให้เขาอยู่กับเรานานๆนะคะ ซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ แต่อีกในหนึ่งเนี่ย ถ้าในเรื่องของการ ค้นหาข้อมูลแล้วอะนะคะ ใน ปีนี้เนี่ยจะเป็นปีที่มีคนรู้ออนไลน์ ในระดับลึกๆเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ซึ่งในการแข่งขันกันเนี่ย สมัย ก่อนมันจะแข่งกันแค่ว่า เฮ้ย search Google แล้วเจอเรานะ เข้าไปในช่อง YouTube แล้ว พิมพ์เรื่องต่างๆ แล้วเจอเรานะ แต่ในยุค นี้เนี่ย ปีนี้นะคะ มันจะไม่พออีกแล้ว นะ เพราะว่าในเมื่อทุกคนเนี่ยรู้ เหมือนกัน จริงไหมคะ ทุกคนเริ่มรู้ เหมือนกัน ดังนั้นใน 10 อันดับแรกที่ลูกค้าค้นหาแล้วมาเจอเรา นะคะ มันก็ไม่ได้หมายความว่าคุณอยู่อันดับที่1แล้วคนจะเลือกคุณนะคะ เพราะลูกค้าในปัจจุบันเนี้ยเขาดูมากกว่า นั้นนะ การที่เขาจะตัดสินใจทำ ธุรกิจอะไรบางอย่าง การที่เราจะจ่ายเงินสัก ครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะ เขาจะมีการเปรียบ เทียบ ที่ซับซ้อนมากขึ้น กว่าเมื่อก่อนนะ ดังนั้นเนี่ยในการ search ขึ้นมาเนี่ยนะคะ 5 อันดับแรก 10 อันดับแรกเนี่ยเขาอาจจะเจอเราด้วยอยู่ในนั้น นะคะ แต่มันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ ที่แบบว่าเฮ้ยเจอคนนี้อยู่อันดับ1ต้องดีที่สุด มันจะไม่ใช่อย่างนั้น เพราะว่า วันนี้เนี่ยผู้บริโภคนะคะ มีความฉลาด ขึ้น เขามีการเขาเรียกว่าสั่งสมประสบการณ์มามากขึ้น ลองผิดลองถูกกันมา เยอะ เจ็บกันมาก็เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้ในการที่เราจะ แข่งขันที่ว่าทำยังไงให้คนเจอ เราก่อนอ่ะมันก็อาจจะไม่ใช่คำตอบเสมอไปนะคะอย่างเช่น เรารีบยิง ad ก่อนหรือว่า เรารีบไปทำ SEO ก่อนให้ลูกค้าเห็น นะคะมันก็ไม่ได้เป็นข้อบท สรุปว่าคุณจะได้ผลที่ดีเลิศ เหมือนในปีที่ผ่านๆมานะคะเพราะอย่าง ที่บอกว่าลูกค้าเขาเกิดการเปรียบ เทียบแล้วเขาก็จะรอดูเจ้าอื่นๆคือเขาจะไม่ได้ดูแค่เจ้าเดียวอีก ต่อไปแล้วนะคะ ต่อไป ข้อ6ค่ะ ข้อ6นะคะอันนี้สำคัญนะเขาเรียกว่า จริงๆถ้าเป็นภาษาไทยก็คือปากต่อปาก จริงๆการตลาดแบบปากต่อปากเนี่ยมันมีมานาน แล้วนะทุกคนอีกแล้วเหรอ อะไรวะ สะดุดอีกแล้วเหรอ มีมานานแล้วนะทุก คนอีกแล้วเหรอ เป็นอะไรเนี่ย วันนี้คอมเป็นอะไรแน่ๆเลยอ่ะ โดนอะไรเข้าไปแล้ว โดนอะไรเข้าไปแล้วหรือไม่ก็อาจจะเป็นที่ ระบบของ StreamYard เป็นที่ เดี๋ยวนะคะ จะร้องไห้แล้วนะเดี๋ยวขอลองปรับไมค์ใหม่ก่อนนะคะ ฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็ค พี่ฤทธิ์สวัสดีค่ะ พี่ฤทธิ์สวัสดีค่ะช่างเอกสวัสดีค่ะ พี่ฤทธิ์สวัสดีค่ะช่างเอก เอาใหม่นะ จะร้องไห้แล้วอ่ะ จะร้องไห้แล้วอ่ะเมาส์ไม่จบ ต่อเลยนะคะต่อเลย ปากต่อปากมีมานานมากแล้วในเมืองไทยแต่คุณเชื่อไหมว่าในปีนี้เนี่ยนะคะแม้แต่กระทั่ง การตลาดโลกเลยเนี่ยนะคะ การทำออนไลน์อะไรต่างๆเนี่ยวันนี้ คนให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากๆเลยนะคะ เพราะว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะน้ำ หนักของลูกค้าที่จะฟังนะคะ บางทีเนี่ยอย่างที่บอกลูกค้าเกิดการเรียนรู้มาก ขึ้นนะคะเขาก็ได้รับประสบการณ์แย่ๆ เพราะว่าก็มีมิจฉาชีพมี ทั้งโน่นนี่นั่นมากมายถูกไหมคะเมื่อลูกค้าเนี่ยเกิดการสั่งสมประสบการณ์นะคะที่ไม่ดีเยอะๆเนี่ยเขาก็จะ เริ่มในการที่จะเปรียบเทียบในการที่ กว่าจะควักตังค์เนาะสองนะคะ เขาก็จะเริ่มมีความระแวงมากขึ้นนะคะ เพื่อที่จะหาสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ คุ้มค่ากับเงินที่จะต้องจ่ายออก ไปมากที่สุดนั่นเองค่ะในกลยุทธ์ ปากต่อปากนะคะวันในปีนี้เนี่ยสำคัญมาก เพราะว่ามันจะเป็นเขาเรียกว่าเหมือนคลื่น ใต้น้ำอะค่ะซึ่งถ้าเกิดธุรกิจของเราเนี่ย เป็นธุรกิจที่ดีนะคะหรือว่า ในสิ่งที่สินค้าเราดีบริการของเราดี นะคะมันก็จะเกิดเป็นคลื่นใต้น้ำที่ดีนะคะ แต่วันนี้เนี่ยการที่ ทำไมจะต้องโฟกัสเรื่องนี้มากๆคุณเห็นไหมว่าออนไลน์อ่ะมันเป็นอะไรที่ไว คือบทจะดังก็ดังไวเลยแล้วก็บท จะดับก็ดับไวเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะเราไม่รู้หรอกว่าไอ้ ภูเขาเขาเรียกว่าคล้ายๆเหมือนภูเขาน้ำแข็งอะเนาะสิ่งที่มันอยู่ใต้น้ำ สิ่งที่เรามองไม่เห็นเขาเรียกเหมือนคลื่นใต้ น้ำอะค่ะ ถ้าวันนี้เนี่ยยังไม่เกิด ปัญหาเนี่ยมันจะไม่เป็นไรแต่ตราบใดที่เรา ไม่รู้ว่าคลื่นใต้น้ำเนี่ยเขามีการคุย เกี่ยวกับชื่อเสียงของเราแบบไหนนะคะสินค้าของเราเป็นแบบไหนธุรกิจของเราเป็นแบบไหนเนี่ย แล้วมันเกิดการปากต่อปากไปเรื่อยๆนะคะเมื่อถึงจุดหนึ่งที่มันเกิดประเด็น ขึ้นมานะคะอย่างที่พวกเราเห็นกันมาเยอะแล้ว ว่าค่ะพอดังปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีสิ่งที่เป็นคลื่นใต้น้ำเนี่ยโผล่ขึ้นมาเต็มเลย นะคะหรือภูเขาน้ำแข็งเนี่ยที่มัน เยอะๆที่เรามองไม่เห็นถูกไหมนึก จำได้ใช่ไหมภูเขาน้ำแข็ง ภูเขาน้ำแข็งนึกออกใช่ไหมคะข้างล่างมัน ก็จะเยอะข้างบนยอดมันก็จะมีหน่อยเดียว ภูเขาน้ำแข็งอีกแล้วเหรอ ทำไมไมค์มันช็อตอ่ะ ทำไมมัน ช็อต สงสัยโน้ตบุ๊กน่าจะ อาจจะโดนไวรัสหรือเปล่าไม่แน่ใจอ่ะ หรือไม่ ก็อาจจะต้องลองไม่ผ่าน StreamYard อาจจะลอง OBS อย่างเดียว ทุกคนไม่ได้แล้วแหละ ไม่ได้แล้วแหละเดี๋ยวขอไป จัดการเรื่องของเทคนิคก่อนแล้วกันนะคะ จะได้ไม่เสียเวลาเนาะ